อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เราชื่อแว้ อายุ 55 จะเรียกว่าน้าแว้หรือป้าแว้ก็ได้ค่ะ เราอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นแม่บ้าน ทำงานนอกบ้านด้วย แล้วก็ดูแลครอบครัวไปด้วยค่ะ เช้านี้อากาศดีมากๆ เลย แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดของเราค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 กว่านะคะ ก็เราว่าจะตื่นนอนแล้วก็เก็บที่นอนก่อนนะคะ ตรงที่นอนของเราก็จะมีอุปกรณ์แก้ปวดเมื่อยต่างๆ ของเรานะคะ เวลาเรากลับมาเหนื่อยๆ แล้วก็เวลาเรานอนแล้วก็ปวดหลังนะคะ เราก็จะนอนบนแผ่นไม้ไผ่นะคะ ก็จะทำให้บรรเทาอาการปวดหลังไปได้บ้างค่ะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เซตนี้นะคะ เราก็จะนอนไม่หลับค่ะ เช้ามาเราก็จะล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ เพื่อว่าทำให้เรามีความสดชื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งสายๆ เนี่ยก็ทางอ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะยุ่งเลยนะคะ เพราะว่าลูกเราสองคนนะคะต้องใช้ด้วยค่ะ แล้วก็มีโอโต้ซังด้วย เช้าๆ เราตื่นมาเนี่ยเราจะต้องล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นค่ะ เช้าๆ เวลาเราตื่นนอนน้องแมวทั้งหมดก็จะตื่นพร้อมเรานะคะ เวลาเราทำอะไรเขาก็จะอยู่ใกล้ๆ เราตลอดค่ะ แล้วก็อย่างแรก ถ้าเราตื่นมาเราจะเปิดหน้าต่างทุกบานในบ้านเลยนะคะ เพื่อที่ว่าให้อากาศถ่ายเทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาว เราก็จะเปิดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยปิดค่ะ วันนี้ทั้งน้องโคกิแล้วก็น้องมิสกิลูกชายลูกสาวของเราก็เรียนเลิกครึ่งวันนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณครูจะมีการสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะคะ ก็คือวันนี้หลังเที่ยงไปแล้วนะคะ เราจะไปที่โรงเรียนของน้องโคกิค่ะ งวดนี้ที่เราไปที่โรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนเขาจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนต่อของน้องโคกิ เพราะว่าน้องโคกิจะจบม.6 แล้วนะคะ ต่อไป คุณครูก็จะสอบถามว่าน้องโคกิต้องการเรียนสายวิชาชีพ หรือเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งที่เราจะไปคุยกับคุณครูนะคะ 7 โมงครึ่งแล้วก็ได้เวลาเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมเสื้อผ้าให้ลูกนะคะ เสื้อผ้า เราจะซื้อไว้แค่2ตัวเราซักทุกวันเลยจนปกขาดแล้วนะคะ แล้วก็ยังคิดว่า อีกไม่กี่เดือนก็จะจบการศึกษาแล้วนะคะ ก็น้องโคกิบอกไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ทุ่นค่าใช้จ่ายในบ้านไปได้บ้างค่ะ อาหารเช้าของลูกสาวนะคะ คือน้องมิสกิก็ช่วงนี้เขาจะกินอะไรไม่ค่อยได้เพราะอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะน้าแวก็จะเอาอาหารง่ายๆให้เขากินตอนเช้าค่ะ แล้วก็อันนี้ส่วนของน้าแวก็จะมีผักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ทำสต็อกไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ หลังจากที่เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของโอโต้ซังนะคะ ช่วงเวลาสัก8โมงกว่าโอโต้ซังก็จะมีหน้าที่ซักผ้าให้เราค่ะ เวลาวันๆก็หมดไปเร็วมากนะคะน้าแวนัดคุณครูไว้3โมงครึ่งตอนนี้ก็บ่าย2โมงแล้วนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยค่ะ แต่ว่าน้าแวคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะทำกับข้าวทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากลับมาเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากค่ะ วันนี้เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวง่ายๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาเนี่ยก็จะไม่มีเวลาทำกับข้าวนะคะ เพราะน้าแวก็กลัวจะเหนื่อยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คิดว่าจะทำอาหารแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ผักอะไรที่ตัดได้น้าแวก็จะตัดทิ้งไว้ก่อนนะคะ กระเจี๊ยบเขียวญี่ปุ่นเขาจะมีขนๆติดตรงฝักนะคะน้าแวก็เอาเกลือมาคลุกก่อนนะคะ แล้วล้างแล้วเอาไปต้มค่ะ มะเขือเทศน้าแวก็จะหั่นทิ้งไว้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็กินภายในวันนี้นะคะ ถ้าหลายวันเนี่ยน้ำในมะเขือเทศก็จะออกมานะคะ อันนี้เดี๋ยวน้าแวก็จะมาต้มกระเจี๊ยบเขียวก่อนนะคะน้าแวใช้เวลาต้มประมาณ 1 นาทีกว่าถึง 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็มาเอาน้ำออกหรือใครจะน็อกน้ำเย็นก็ได้นะคะ ถ้าต้องการให้สีสวยค่ะ แล้วน้าแวก็จะหั่นใส่จานเอาไว้แล้วก็ราดแค่ดาชิโชยุแล้วก็ผงตาคาซึโอบุชินะคะ เอามาคลุกกันเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ในญี่ปุ่นเป็นฤดูฝนแล้วก็อากาศออกจะร้อนอบอ้าวนะคะ ทางบ้านก็กินข้าวไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำแตงกวาดองน้ำส้มนะคะแตงกวาดองน้ำส้มนะแวจะใช้น้ำส้มสำเร็จรูปของยี่ห้อมิซึกันนะคะ ที่เขาเขียนว่าคันตังซูนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆใครอยากทำตามนะคะน้าแวก็มีวิธีทำง่ายๆนะคะ ไปดูในคลิปของ 4 เมนูอาหารทำง่ายนะคะชื่อคลิปนะคะข้างในก็จะมีวิธีการทำผักดองแตงกวาดองน้ำส้มแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ อันนี้น้าแวก็จะทำทิ้งไว้นะทำเสร็จแล้วเราคลุกแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ 30 นาทีก็ทานได้เลยค่ะ ได้เวลาที่จะต้องไปโรงเรียนลูกแล้วนะคะ กับข้าวอีกอย่างหนึ่งเราก็ผัดไม่ทันนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวกลับมาบ้านแล้วก็จะมาผัดกับข้าวให้ลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปที่โรงเรียนลูกกันก่อนค่ะ โรงเรียนมัธยมปลายของน้องโคกิก็ไม่ไกลจากที่บ้านเรานะคะ ก็จะนั่งรถเมล์ไปใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการคุยกับคุณครูด้วยค่ะ การคุยกับคุณครูก็จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ การคุยกับคุณครูครั้งนี้นะคะ เราก็ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าได้รู้เกรดเฉลี่ยของน้องโคกินะคะ เกรดเฉลี่ยของน้องโคกิอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แล้วก็สามารถมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ว่าจะเข้าโรงเรียนที่ต้องการเข้าได้ด้วยนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยที่น้องโคกิอยากเข้าด้วยค่ะ คุณครูบอกมีเปอร์เซ็นต์ 80-90% เลยนะคะ ในการเรียนมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นค่อนข้างใช้เงินเยอะนะคะ เขาก็จะมีสมุดคู่มือสำหรับการกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ อันนี้คุณครูก็ให้มานะคะ แล้วก็คุณครูบอกว่าส่วนใหญ่นะคะ 70-80% ขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะมีการกู้ยืมกันนะคะค่ะ แล้วก็ค่าเรียนของน้องเนี่ย วันนี้น้าแวก็เปิดดูในสมุดคู่มืออันนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนะคะ ก็คือ 4 ปีนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ ก็ประมาณ 1,700,000 กว่าบาทนะคะ คิดเป็นเงินบาทค่ะ อันนี้น้าแวก็จะใช้มือถือมาแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ให้โอโต้ซังช่วยดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่าเทอมลูกน้าแวดูแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็น้าแวแล้วก็โอโต้ซังก็จะพยายามนะคะ ส่งให้ลูกทั้งสองได้มีการศึกษาที่สูงๆนะคะ วันนี้ก็น้าแวเอาคลิปการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นมาฝากทุกๆคนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้น้าแวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ